โชว์หลามาเต็มมือเลขเด็ดมนต์สิทธิ์คำสร้อย แจกสะบัดนึกว่าพัด สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง 3A ก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาแล้วนะคะ เลขเด็ดคุณมนต์สิทธิ์คำสร้อยนะคะ นักร้องลูกทุ่งขวัญใจบรรดาคนชอบตัวเลขนะคะมาแล้วนะคะ งวดนี้แจกเลขเด็ดนะคะ หลังจากช่วงนี้ถูกหวยรัวๆนะคะ ลูกทุ่งชื่อดังนะคะ คุณมนต์สิทธิ์คำสร้อยนะคะ ได้โพสต์โชว์สลากกินแบ่งรัฐบาลในมือหลายชุดเช่นเดิมนะคะ โชว์หลามาเต็มไม้เต็มมือเช่นเดิมนะคะ โดยงวดนี้นะคะ คุณมนต์สิทธิ์คำสร้อยนะคะ โพสต์รูปภาพพร้อมข้อความระบุว่ามาแล้วครับ เลขพ่อน้ำสองหอบหิ้วลอตเตอรี่พร้อมปฏิทินปี 2565 ของอาจารย์ส้มมาฝากแฟนๆด้วยครับ ข้างในนี้มีตัวเลขประจำวันด้วยนะครับ งวดนี้ตรงกับเลขที่ผมชอบ 54 74 57 70 โปรดใช้วิจารณญาณในการชม โชคดีเฮงๆรวยๆกันนะครับ นี่เลยนะคะ คุณมนต์สิทธิ์คำสร้อยเขาก็โชว์ตัวเลขแบบนี้นะคะ เต็มไม้เต็มมือเช่นเดิมนะคะ นี่เลยนะคะ มีตัวไหนบ้างก็ดูดีๆนะคะ นี่เลยนะคะ คุณมนต์สิทธิ์เขาก็โชว์ให้ดูแบบนี้นะคะ พร้อมกับบอกในคอมเมนต์ด้วยนะคะ ว่าบังเอิญไปเจออาจารย์ส้มแถวสะพานควายนะคะ ก็เลยให้ปฏิทินเลขประจำวันมานะคะ ซึ่งคุณมนต์สิทธิ์บอกว่าเลขแม่นด้วยนะคะ นี่เลยนะคะ ดูแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ตัวไหนบ้างก็ซูมเอาแล้วกันนะคะ คุณมนต์สิทธิ์เขาชอบตัวนี้แบบนี้ที่พูดไปที่บอกไปนะคะ ก็ขอให้ท่านได้ขอให้ท่านเฮงกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ